สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ้อกับหนุ่มใหม่ครับเป็น อี พี ที่สามครับพี่น้องมื้อนี้ครับหนุ่มใหม่ครับสิพามากินแหนมเนืองครับ สิพาไปเที่ยวญวนครับมื้อนี้ กะของแก้มหลายครับผักครับนี่ครับนี่ครับเยอะแยะครับนี่ฮะในนี้ก็มีครับกระเทียม อ่ามีไข่มี เฟืองครับมีพริกมีแตงมีกล้วยครับแล้วก็หมู เป็นอาหารที่กิน ได้สบายท้องเนาะครับเนาะสำหรับอ่าคนมักบ่บ่กินหนักยามมื้อแลงเนาะครับมื้อนี้น้องใหม่ก็สิพามากินครับ อันนี้คือนี่คือ อ่าเส้นแผ่นเนาะแม้จักแม่นเขาเอิ้นเส้นแผ่นบ่เอิ้นครับอันนี้น้ำจิ้มครับพี่น้องนี่ครับ เปิดฝาออกครับนี่ครับ อ่า ชุดนี้ ชุดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องหนุ่มใหม่เฮ็ดเองบ่เป็นเนาะเพราะว่า เราก็ต้องซื้อเพิ่นครับเพราะว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อครับของ พี่น้องทางอีสานนะครับอุบล ยโสอำนาจนะครับอุดรขอนแก่นนะครับมากินเนาะแหนมเนือง ขอบ่ขอบอกยี่ห้อเลยเนาะครับแล้วแต่พี่น้องมักตัวใดเนาะแต่ว่าหนุ่มใหม่ก็นี่ครับเริ่มแรกครับแช่เส้นก่อนนะครับพี่น้อง จุ่ม ขึ้นมาก่อนครับเนี่ยตากไว้เดี๋ยวมันก็ มันก็อ่อนครับเดี๋ยวมันก็อ่อนเองมันเนาะ แช่เส้นไว้ครับพี่น้อง สิมาผ้ามุม มุมคำใหญ่ คำตะเหลือกครับ มุมเลือดมุมเลือดครับนี่ แช่เส้นไว้ครับแช่เส้นไว้แช่แป้งไว้แป้งแผ่น อันนี้ก็หนึ่งใน หนึ่งใน การกินคือกันเนาะนี่เครื่องเคียงเครื่องเคียงหนึ่งในเครื่องเคียงครับ กินกินเมี่ยงนี่อย่ากินคำหน่อยเลยครับกินคำหน่อยมันบ่แซ่บครับเนี่ย นะ แซ่แป๊บเดียวครับนี่ครับอ่อนนะครับนี่ครับอ่อนแล้ว มันอ่อนแล้ว เอาเดี๋ยวไว้ ผักมาครับมีผักหลายอย่างครับ กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆครับพี่น้อง ห้องผักครับ ผักแพรว อันนี้ผักอีเลิศนะครับ ผักละผ้าโอ้เยอะแยะนะครับ นี่ ปอมลงไป หลายอย่างเลยแนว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 นี่ แปลงมาครับนี่ครับ จะกินถือบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ผมผมมักเอา เอานี่มันไว้ทางในเนาะ เอาอันโอ้มันเหนียวติดนะครับ เอามือหยิบโลดนี่ ผมเอาหมูนี่ครับมันก็มีหมูนะครับนี่ครับแถมหมู ให้หมูแม่บ่ได้แถม ร้อยห้าสิบบาทได้ครับพี่น้องชุดนี้ ถือดีครับอยู่นี่อยู่หม้องอื่นประมาณสองร้อยครับสองร้อย สองร้อยห้าสิบครับ ร้านนี้มัน ร้อยห้าสิบครับผมไปซื้อเทื่อแรกตกใจเนาะโอ้ยเบิ่งครับพี่น้องนี่ มันสิป้อมเขาจังได๋ล่ะบัดนี้ ตักน้ำจิ้มใส่ เขาเอิ้นเมี่ยงเนาะเป็นเมี่ยงจ้ะ โอ้ อืม อืม สุดยอด ใช่ป่ะ ที่เด็ดที่เด็ดครับที่เด็ด อืม อย่าแช่อย่าแช่ไปโดนนะครับพี่น้องแช่ข้าวเดียวเขาขึ้นเนาะ ขึ้น มันติดกันเนี่ยทีนี้ มันจะกินบ่ทัน โอ้ย ถือว่าถือว่าใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้แซ่บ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  บ่เป็นหยัง ใส่ไปเลยใส่หมูลงไปครับ ใส่หมูลงไปใส่สอง พริกลงไป เทียมลงไป อืม นี่ อืมตักใส่ เอ้ยน้ำจิ้มเลย เนี่ย สูตรที่เด็ดครับเพิ่นว่า อุ้ยพันเขา พันเขาโอ้เหีย อืม อืม มัน น้ำหมู จ่อย อืม เรื่องคืออะไรครับ คือยัง อืม ผมอยากให้คนอยากอะไรใช่ไหม ผมหนึ่ง ผมหนึ่งมากคืออืม คือ นี่ใส่ เทียมใส่บักพริกใส่ ใส่แตงไป อืมหอมแบบพี่น้อง ที่เด็ดได้ อืมใส่ลงไป ผักหลายๆมาพัน ตักน้ำจิ้มลงครับ ละลายมันลงไป บ่ใส่บ่ใส่เส้นก็ได้นะครับนี่กินแบบนี้ก็ได้ อืม อัน พี่น้อง ใส่ลงไปคำใหญ่ๆครับอย่ากินคำหน่อยเด้กินคำหน่อยมันบ่แซ่บต้องเอาคำตะเดือก ใส่ลงไป กล้วยครับนี่ เฟือง ตักนี่ปั๊บ จิ้มใส่ นี่เอาแป้งโปะก็ได้ทำหลังจังซี่ แป้งมันถือน้ำมันมันเละ แป้งลงไป ขั้นแม่นี่เขาสิห่อดีๆเขากินแบบผู้ดีเนาะอันนี้กินแบบผู้ให้ อืม อืม ปกติเขาสิกินแบบผู้ดีครับอันนี้กินแบบผู้ให้ครับ อันนี้ภาษากลางเขาเอิ้นใบชะพู หมูลงไป ถือว่า ถือว่าคุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มร้านนี้คุ้ม เนาะเพิ่นให้ผักหลายนะครับ โป๊กที่ก็ได้ คล้ายๆครับกินกินเมียงเนี่ยครับนี่เขาเอิ้น อ่าแหนมเนืองนะครับ มันเป็นอาหารญวน อืม ผักแพรว แก้เลี่ยน ตุ๋ยครับ อืม หมูใส่เอกบจูใจ เอาผักมาห่อครับนี่ น้ำจิ้มใส่เห็นไหม แบบพอดีแป๊บ เบิ่งย่ามมุมเขาเลยบาทเนี่ย ผักมาโปะ คุ้มไว้ครับ โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ง่ายลงปึ๊บ นี่ครับ จะกินถือบ่ถือเนาะพี่น้องแต่ว่าเอาเอาแบบเฮามักง่ายเฮาเนี่ย อืม โอ้ สำหรับอันคนที่บ่ค่อยกินอัน ข้าวแลงเนาะแนวนี้มันเป็น อาหารแบบว่า ย่อยง่ายครับมันมีแต่ผักแต่หญ้าเนาะ ผมหนุ่มใหม่นี่มักจั่งซี้เดะ คำใหญ่ๆลงไปโลดนี่ครับ ตามจิ้ม ย้วยย้วยวาย หวานลง ที่เด็ด นี่ครับที่นี่ คำใหญ่ๆเนื้อเยิ้มๆอ้าปากกว้าง หมูใส่ครับ กระเทียมใส่ เฟืองใส่ นี่มีเปรี้ยวมีเผ็ดมีส้มมีหวาน มีหลายอย่างเนาะ นะครับนี่ครับ อืม จิ้มเพิ่นนี่สิออกหวานๆน้อยๆหนึ่ง ครับ โอเคครับรสชาติได้ได้เลยนะ นะครับรสชาติได้เลยครับ คำใหญ่ๆอาปากกว้างยัดมันเข้า อืม ไผเฮ็ดคำน้อยก็ได้ครับไผเฮ็ดคำใหญ่ก็ได้แล้วแต่มัก แต่หนุ่มใหม่นี่ ใหญ่อย่างเดียว <laughs> ตาเหลือกครับคำตาเหลือก คำตาเหลือก เอาเอาเอาอันนี้ห่อ หยุมมันลงมาใส่หยุมมา นี่ น้ำจิ้มมา ตึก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  เฮ้ย นี่ครับพี่น้องป้อนมันเข้าที่นี่ ป้อนมันเข้า งัดลงไป อืม อ่า แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับแซ่บคักครับแซ่บคัก แม่ อืม อืม อ่า รสเด็ดครับรสเด็ด พริกเบิดนะครับพี่น้อง พริกเบิดแล้ว อืม เบียร์สอนจังหวัดนะ อะไรวะ อืม อืม สูตรเบียร์สอน ไอ้ฝากมะขวนนี่เออ พี่ กินอยู่กินอยู่ กินแบบนี้ก็ได้ครับโป๊กลงไปครับ จิมาใส่ นี่ อืมก็ตามันยังมันยัง เอา อืม พี่ขึ้นดังครับพี่น้อง อืม หลอก ทำไงหลาย ใส่โปโปกันเลยหมู เบิร์ดเหรอครับเครื่องเคียงเบิร์ดแล้ว โอ้ มึงไปพี่ ถ้าคนย้วนเพิ่นเบิ่งก็สิสิว่ากันนะครับจะกินถือบ่ถือครับพี่น้อง อืม อันนี้กินตามสูตรเจ้าของมักเนาะเฮ็ดจังซี่ ว่าไผมักจังได๋เฮ็ดจังซั่นนะครับ ไผบ่มักจังได๋ก็บ่ต้องเฮ็ดนะครับ อืม กินผู้ดีอย่าว่ากินซกมกก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง อืม นี่คือกินแบบให้พี่น้องพาเจริญอาหาร อ่า กินจังได๋มันจังสิแซ่บกินม่วน เผ็ดจอบๆแซ่บๆนี่ครับอาปากขึ้นโอ้หมูเหี่ยครับพี่น้อง อืม เบิดครับ เดี๋ยวนี้สองไม้ ตัว ก็ ถึงเวลาเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวญวนครับวันนี้ เป็น แหนมเนืองนะครับ สูตรพิเศษแหนมเนืองของเพิ่น เนาะเพิ่นว่า กินให้แซ่บๆเด้อครับเพิ่นว่า ได้เลยครับกินแซ่บอยู่แล้วครับสำหรับหนุ่มใหม่บ่มีคำใดคำว่าบ่แซ่บครับแม่นหยังก็แซ่บครับ อืมเหี่ยสั่นโอ้ย หน่อยปวด ครับผมพี่น้อง ก็ ถึงเวลาเนาะ เป็นอันสมควรมื้อนี้ หนุ่มใหม่พาพี่พี่น้องเจริญอาหาร แหนมเนือง เนาะครับจังได ขอฝากน้ำพี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะช่วงนี้โควิดหลายครับ ให้พี่น้องนะครับ ถ้ามักให้กดไลค์ครับถ้าใช่ให้กดแชร์นะครับ ถ้าให้แน่ๆครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มใหม่ มื้อนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไป ไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ ว่าหนุ่มใหม่สิพาพี่น้องมา กินหยังครับมื้อนี้ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ